วิดีโอนี้จะแสดงการเปลี่ยนแปลงใน WordPress 3.3 3 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกก็คือส่วนของเมนู เมื่อเราเอาเมาส์ไปวางไว้ที่เมนูก็จะมีเมนูย่อยปรากฏอยู่ที่ด้านขวา เมื่อคลิกไปที่ รายการของเมนู ก็จะปรากฏ รายการเมนูย่อย และรายการเมนูย่อยต่างๆ เหล่านี้จะไม่สามารถย่อได้ แต่ว่าเมื่อมีการ คลิกไปที่เมนูอื่น ก็จะเป็นการย่อ รายการเมนูย่อยของเมนูเดิม แล้วก็เป็นการขยาย เมนูย่อย ในรายการที่เราได้คลิกไป ส่วนที่ 2 ก็คือ ในส่วนของเวอร์ชันเดิมนั้น Screen Option และก็ Help จะอยู่แยกกัน แต่ว่าในเวอร์ชันนี้ อาจจะรวมกันอยู่ในเมนู Help เมื่อคลิกไปที่เมนู Help ก็จะ ขยายหน้าต่างขึ้นมา และ Screen Option ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของใน เมนู Help และที่เพิ่มเข้ามาในเวอร์ชันนี้ก็คือส่วนของโมดูล Welcome ซึ่งจะเป็นลิงก์ต่างๆที่ ผู้ใช้นั้นเมื่อมีการตั้งบล็อก WordPress ใหม่ๆ แล้วก็ ตั้งค่าต่างๆ เหล่านี้กัน และอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของ Permalink ก็มีการเพิ่ม ตัวเลือกคือ Post Name เข้ามาทำให้เราสามารถ เลือกได้โดยไม่ต้องไปป้อนในส่วนของ Custom Structure เหมือนในอดีต ซึ่งการทำ เลือกตัวเลือก Post Name นี้ก็เป็นการรองรับการทำ SEO นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งใหม่ๆ ที่เพิ่มเข้ามาใน WordPress 3.3